อย่างนี้ถ้าซื้อรถไปแล้วจะเช็คระยะหรือ maintenance ตัวรถเนี่ยยังไงที่ไหน
อ๋อ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่
สวัสดีค่ะ อุดรธานี
อุดรธานี วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ตี
ค่ะ วันนี้เรามาส่งมอบรถ Toyota Alphard กันนะคะวันนี้
อ๋อ รุ่นอะไรคะ
ตัวนี้ที่เราจะส่งมอบกันวันนี้จะเป็นตัว Toyota Alphard ตัว Well Cab ค่ะ ตัว Well Cab ตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุ เพราะว่าตัวเบาะตัวนี้ค่ะ จะสามารถถอดแล้วก็เข็นได้เลย
โอ้โห พิเศษขนาดนี้ ถ้าอย่างนี้เราไปชมภาพบรรยากาศการส่งมอบรถ Alphard Well Cab กันเลยดีกว่านะคะพี่ตี
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดี
อ๋อครับพอดีต้องการหารถไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้นั่งสะดวกสบายอะครับก็เลยได้ดูรถคันนี้ไว้แล้วก็พอดีทางนี้มีรถพอดีก็เลยได้ไปดูครับแล้วก็ไปซื้อครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับตัวรถแล้วก็ของแถมที่ได้
ครับโอ้คุ้มค่ามากครับ
<laughs>
ครับ
คุ้มค่ามากนะคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลในส่วนไหนเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเซลล์ที่ดูแลได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
มันมีคำถามจากลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
สอบถามมาว่า แล้วอย่างนี้ถ้าซื้อรถไปแล้วจะเช็คระยะหรือ maintenance ตัวรถเนี่ยยังไง
อ๋อ
ที่ไหนได้บ้าง
คือถ้าโดยปกติตัวรถนำเข้าอย่างรถ Alphard นะคะ สามารถเข้า Toyota ได้ทั่วประเทศ เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปถามกันไปค่ะ
ไปกันเลย
ก็จะเป็นบริการทั่วไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับพวกเปลี่ยนกรองแอร์อะไรพวกนี้
ค่ะ
เช็คระยะเติมลมยางอะไรพวกนี้
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับเปลี่ยนยางสลับยางถ่วงล้อตั้งศูนย์พวกนี้เราทำได้อยู่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องหยกสำหรับคำตอบที่เราได้รับกันในวันนี้
อุ่นใจมากเลยค่ะพี่ตีเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเขาก็จะค่อนข้างกังวลในเรื่องของการ service maintenance ต่างๆเกี่ยวกับตัวรถอะค่ะ
สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์ดีๆของวันนี้ รอดูต่อไปว่าครั้งหน้าเราจะทำคอนเทนต์อะไรและไปที่จังหวัดไหนยังไงคอยติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ